ค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะนี่เขาตามไปแล้วนะของสายเพราะเมื่อกี้กลับบ้านไปแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้อันนี้คือเราไม่ทันได้เห็น ที่เขาจุดกองทรายเนาะเขาจุดไอ้นี่นะคะจุดไม้อันนี้เนาะจุดไส้เทียนนะคะไม่ทันได้เห็นแล้วเพราะว่าเขาจุดไปก่อนที่จะมีการสุดทำพิธีต่างๆนะคะเขามีการ ทำไปแล้วนั่นเองนะมันก็เลยมืดตื้อๆนะคะนี่ มืดตื้อๆต้องเอาไฟสายนะคะส่องเข้าไปเนาะ <laughs> โอเคนะคะจะเป็นวันออกวาสาวันออกพรรษาของผู้เฒ่าผู้แก่ที่นอนวัดนะคะแล้วก็จะมีการสุดธรรมเนาะพระเณรก็จะสุดข้างนอกนะเพราะว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะสุดข้างในวัดนั่นเองเนาะก็เลย พระเณรเนาะก็คือตุ๊ปี้ตุ๊เจ้านะคะก็นำพระเณรเนาะมาสุดที่ข้างนอกนะคะเพราะวันนี้ไม่ได้สุดข้างในนั่นเองเนาะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาของที่หมู่บ้านท่าเดื่อนายาวนะคะใหม่ก็ไม่ได้กลับเชียงตุงเนาะเพราะว่าเชียงตุงอ่ะพี่ๆทุกคนเคยเห็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ที่ท่าเดื่อประเพณีวัฒนธรรมที่ท่าเดื่อน่ะอาจจะแตกต่างจากที่เชียงตุงบ้างเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ใหม่ก็จะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศในงานออกพรรษาที่ท่าเดื่อนายาวนั่นเองนะคะไปชมกันค่ะไปชมพร้อมกันนะคะ เราเตรียมของมาตามเนาะตามผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ก็ จะเตรียมมาเตรียมตั้งแต่เมื่อวานเนาะเตรียมมาอยู่30ชุดนะคะ แบบนี้นะคะก็จะมีเทียนเนาะ มีเทียนมีขนมนะคะมาม่านะคะ วันเกิดก็จะเอาสายสิญจน์มาด้วยนะคะเพื่อให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะมัดมือมัดขวัญนะคะ ให้อยู่ดีกินหวานนั่นเองเนาะ นะข้าวซอยน้ำเจอนะคะเหลือแต่ หม้อนะคะ <laughs> นี่ข้าวเส้น เอาน้ำใส่นะ ข้าวซอยน้ำเจอ จะเป็นอย่างนี้ใส่ถั่วเน่าใส่พริกใส่เกลือไปนะคะใส่มะเขือเนาะ ก็จะเป็น ข้าวเส้นเลี้ยงนะคะ ตอนเช้าๆก็จะมีการเลี้ยงนะเลี้ยงข้าวเส้นน้ำเจอกันนะคะ น้ำมันแห้งแล้วนะคะต้องไปเอาน้ำมันน้ำก็ต้องเป็นน้ำเชื้อน้ำหัวข้าวเส้นนั่นเองเนาะขนมจีนนะคะ อันนี้บรรยากาศในการช่วยกันทำกับข้าวนะคะ ช่วยกันทำกับข้าวตอนมื้อเที่ยงนะคะ ตามผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ
เนี่ยว่า ไปเมียงว่ามาแต่เนี่ยยันก็มากะจ้อนเมย์ก็โฟกะห้ามใจว่า ไม่พร้อมมันกัน
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ หยาดน้ำหรือว่าเสร็จพิธีนะคะวันออกพรรษาของชาวบ้านเนาะวันออกพรรษานะคะก็เสร็จเป็นพิธีนะคะก็จะมี ผู้คนเนาะใส่ชุดงามๆสาวๆสวยๆนะคะก็ ชวนกันมาทำบุญที่วัดนะคะตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปช่วยนะคะทำกับข้าวแล้วก็ ถวายข้าว เขาเรียกว่าอะไร อาหารเพลเนาะอาหารเพลแล้วก็ตานผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ นี่นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะมาชมการทำต้นแปลกนะคะที่นี่ทำต้นแปลกแบบโอ้โหสายมากเนาะที่จริงอ่ะต้นแปลกเนี่ยถ้าเป็นที่เชียงตุงนะคะทำตั้งแต่ เมื่อวานหรือเปล่า ทำตั้งแต่เมื่อวานไว้แล้วนะคะทำแล้วแต่วันเนี้ยวันออกพรรษานะคะเขาเพิ่งมาทำเองนะคะนี่เพิ่งมาช่วยกันนะลากไม้ลากอะไรช่วยกันทำต้นแปลกนะคะคิดว่าตอนแรกว่าถ้าเหลือเนี่ยจะไม่มีต้นแปลกหรือเปล่าแต่ เขาทำแบบวันออกพรรษาเลยนะคะทำอยู่นะคะคิดว่าจะไม่ทำเนาะแต่เขาประกาศเมื่อกี้ว่าทำต้นแปลกอยู่ก็เลย จะมาถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ชมไปพร้อมกันนะคะ นี่นะคะเขาทำแล้วนะคะเขา เรียกว่าเอาขึ้นแล้วเนาะต้นแปลกนะคะต้นแปลกที่นี่จะไม่ผ่านะจะเอาเป็นไม้ๆเลยนะคะไม้ๆใส่ไปเลยเนาะต้นใหญ่ดีนะคะอะไรอีก แต่อันนี้เขาจะทำอะไรอีกไม่รู้นะคะต้องรอชมนะคะว่า เขาจะทำต้นอะไรอีก ก็จะทำไปเพื่อจุดเทียนนะคะ จุดเป็นสายเข้ามาเลยแบบนี้นะคะ นี่ตอนเย็นๆต้องไปชมกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ อ๋อจะจุดเทียน จะจุดเทียนเป็นสายมาตรงนี้ โอ้ แต่ละวัดก็ทำแตกต่างกันออกไปแบบนี้เนาะ ก็จะเอาอะไรนะ ของมันสมีเนาะก็คือประทีปเนาะมาวางแล้วก็ช่วยกันจุดๆนะ จุดเทียนพรรษานั่นเองนะคะ จุดเทียนพรรษาตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยว ตอนค่ำๆเดี๋ยวพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่จุดไป จุดมาถึงตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะต้องไปชมกันนะคะ เราก็มาจุดเทียนพรรษากันที่บ้านนะคะ จุดที่บ้านเสร็จแล้วเราไปจุดกันที่วัดนะคะ วันนี้จะไปถ่ายที่วัดให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะเราก็รอให้เทียนดับก่อนนะคะ เราก็ไปชมกันที่วัดพร้อมกันเลยนะคะไปเลย นี่นะคะเราก็มาจุดเทียนพรรษาที่วัดกันนะคะ ที่ หนองผานี่เขาจุดแล้วเนี่ย ต้นแปลกอะแต่ที่นี่ยังไม่จุดนะคะ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย นี่ผู้คนก็กำลังมานะคะ จะมาจุดเทียน พรรษารอเขาสวดมนต์เนาะ สวดมนต์เสร็จก่อนค่อยมาจุดพร้อมกันแบบนี้นะคะ เริ่มตีกลองมองแล้วนะ นี่ ลีลาการตีกลองนะคะ ตอนนี้ก็จุดธูปอ๋อจุดธูปไม่ใช่ จุดต้นแปลกแล้วนะคะ แล้วก็มาปล่อยโคมไฟกันนะคะ แล้วก็มาจุดเทียนนะคะ จุดเทียนพรรษาเนาะ บรรยากาศในงานนะคะ ก็จะคึกคักอยู่เหมือนกันนะคะ ขึ้นแล้ว
เขาใจ มันไปมาแน่เดี๋ยวไปส่งนี่
การแล้วจุดเดียวก็ดับ จุดเดียวก็ดับ ลมมานะคะ ดูเนี่ยจุดได้อยู่ตรงนี้ตั้งนานนะคะ จุดไม่ได้แบบ สักทีเพราะว่าลมเนาะลมแรงนิดนึงนะ
ถ้ามันไม่ดับแล้วมันน่าจะสวยนะ
น่าจะสวยเนาะ เอออันนี้ไฟดับอะ ลมอะ ไม่ติดนะคะ จุดไม่ติดเพราะว่าลมนะคะ <laughs> จุดก็คือกับหมอได้ดิ บรรยากาศในการจุดเทียนพรรษานะคะ จุดแล้วก็คือแบบว่าลมแรงนะ จุดไม่ได้นะคะ จุดได้นี้เป็นแถวไปนี่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ใหม่จะพาทุกคนนะคะ ไปชมกันที่ วัดล้านตองนะคะ วัดพระเจ้าล้านทองนะคะ ก็ ไปจุดเทียนที่นู่นด้วยนะคะ ไป ชมพร้อมกันนะคะ ไปเป็นอันนี้ท่าเรือนะคะ อันนี้ท่าเรือ ตื้อเลย อันนี้เขาจุดแบบนั้นเลยนะ จุดแบบข้างทางเลยนะ
อืมนี่บ้านปลายนะ
เป็นแถวเลยอะ บ้านปลายนะหมู่บ้านบ้านปลายนี่
ครับมันมีผังเช่นนี้นะมันก็เลยอยู่ได้นะ
ฮะ
เป็นขวดใส่น้ำมันนะ
ขวดใส่น้ำมันเอาเหรอ
ขวดแก้วที่เป็นขวดคาราบาว M100
มันก็เลยไม่ดับเนาะไฟก็เลยไม่ดับนะ
M100 คาราบาวแล้วมีไส้ออกมาสมัยก่อนเห็นไหม
อ๋อ ไม่ค่อยเห็นชัดอ่ะอันนี้เขาจัดเป็น
ไม่ดูดี
อ๋อนี่วัดเนาะ อ๋อ
นี่ดูดีๆมันเป็นขวดแก้ว
มันไฟไม่ดับเนาะ
ถ้าที่บ้านเราทำอย่างนี้ก็ดี
พอ เออถ้าทำแบบนี้ก็ดีเนาะอันนี้เขาน่าจะร่วมมือร่วมใจกันทำนะเนี่ยเนาะ
ทั้งหมู่บ้าน
เออทั้งหมู่บ้านนะคะแบบ จุดเป็นแถวยาวไปเลยนะคะตั้งแต่หมู่บ้านเข้าหมู่บ้านปลายมานะคะ นี่ จะแบบ น่าจะแบบจนกว่าน้ำมันจะหมดอะเนาะ เนาะ โอ้ย ตอนนี้เราก็เข้า ทางเข้าวัดพระเจ้าลานตองแล้วนะเฮ้ย
ภาษาที่บ้านครับ
พระเจ้าทิพย์ลานทองแล้วเขามีงานปล่อยด้วย จัดเพียงตุ้ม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 เลย คนเยอะเนาะดูดิรถนะคะรถเต็มเลยนะคะ จบ <laughs> ทันได้นิดเดียว นี่ยังก่อสร้างไม่เสร็จนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษาเนาะใหม่ก็ได้พาทุกคนนะคะมาชมที่วัด พระเจ้าทิพย์ล้านทองนะคะคนก็จะเยอะมากเลยนะคะมีหนุ่มสาวมีผู้คนเยอะแยะมากมายนะ มาจุดเทียนพรรษากันที่วัดพระเจ้าล้านทองนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะในงานนะคะ แล้วแป๊บเดียวเอง นี่เสียงกองมองนะคะก็จะมาแต่ไกลเลยนะคะก็จะมี ผู้เฒ่าผู้แก่มาตีกลองตีมองกันนะคะ จะคึกคักมากเลยนะคะที่วัดลานตองเนาะ คึกคัก มีการขาย ของนะคะ นี่ก็จะเป็นการปล่อยโคมไฟนะคะ โคมไฟโคมลอย ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ออกว่าไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาเกี่ยวข้าวเอาข้าวกันนะคะหลังจากนี้เกี่ยวข้าวเสร็จก็น่าจะตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเอาไก่มาเลี้ยงด้วยนะคะนี่ก็จะมีเพนต่อไปเนาะคือเมื่อกี้สองคนกับพี่นนท์นะคะเก็บตรงนี้นะคะ เรียบหมดเลยเมื่อกี้นี่โหเดี๋ยวให้ดู before after นะคะจากรูปก่อนกับหลังนะคะ <laughs> ว่าเป็นยังไงเนาะเก็บทั้งวันเลยนะคะถึงเที่ยงหัวจนปวดหัวเลยเพราะว่าแดดร้อนด้วยนะคะ ออกพรรษาแล้วก็จะเอาไก่นะเอาไก่มาเลี้ยงแล้วก็เอาเป็ดอะไรมาเลี้ยงต่อนะคะโอเคเมื่อวานก็ได้พาไปชมเนาะพาไปชมที่วัดพระเจ้าทิพย์ล้านทองนะคะที่ตอนเย็นๆเนาะก็จะมีงานคึกคักมากเลยนะจะจัดงานปอยอะไรต่างๆด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแค่บอกว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมาเลี้ยงไก่นะเดี๋ยว ต้องรอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะว่าจะ เอาไก่ที่ไหนมาเลี้ยงแล้วก็จะทำยังไงเลี้ยงแบบไหนแบบนี้นะคะก็ต้องไปรอชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ใหม่ก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บาย